ค่ะไปกับหน่อยวันนี้นะคะหน่อยพาทุกท่านนะคะมาที่จังหวัดสระบุรีค่ะและสิ่งแรกที่เรามาสระบุรีเราต้องไปไหนคะเราจะต้องมากราบสักการะองค์ศาลหลักเมืองก่อนนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะวันเดย์ที่สระบุรี ต้องติดตามนะว่าหน่อยไปที่ไหนทำอะไรมั่งรับรองค่ะหน่อยจะพาเที่ยวให้รอบสระบุรีเลยแต่สิ่งแรกวันนี้ต้องไปกราบศาลหลักเมืองก่อนไปค่ะ ตอนนี้หน่อยอยู่ร้านแพทริคคาเฟ่ค่ะหน่อยมาทานข้าวต้มมัดสามสีในใจอ่ะจะมาทานข้าวต้มมัดสามสีกับเต้าหู้ แต่กลายเป็นบานปลายไปขนาดนี้เลยค่ะเพราะว่าดูเมนูแล้วน่าทานทุกอย่างเลย เขาบอกว่าจ้อปูทำเองนะเราก็เลยแบบพออ่านรีวิวเสร็จอุ๊ยทำเองฉันต้องกินแล้วก็เห็นสปาเกตตี้ในเมนูหน้าตาดีมากเลยค่ะก็สิริโดยรวมนะคะสั่งอะไรกันมาไม่รู้แต่ละคนสั่งไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าอะไรอร่อยนะคะแต่ที่หน่อยชอบโปรดเลยนะนี่เต้าหู้ทอดดีมาก เดี๋ยวชิมเลยชิมเลยชิมเลยอาจจะงงเมนูหน่อยนะโอ๊ยลืมค่ะน้ำเต้าหู้ค่ะทรงเครื่องค่ะหน้าตาดีมากเลยนะคะที่เราสั่งเนี้ยเอาแบบว่าไม่หวานเลยเนาะเขามีหวานกับไม่หวานมีสองอย่างนะหน้าตาดีมาก แต่ขออนุญาตชิมก่อน เขาบอกว่า เนื้อปูเน้นๆค่ะนี่ เห็นไหมเนื้อปูเน้นๆ แล้วเราก็ชิมแบบไม่ใส่น้ำจิ้มดูก่อน ด้านในสามสี อร่อย ค่ะตอนนี้นะคะหน่อยพาทุกท่านนะคะมาที่วัดอัมพวันค่ะหน่อยมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่ย้อยค่ะวัดอัมพวันนี้นะคะอยู่ที่อำเภอเสาไห้ค่ะมีอายุมากกว่า173ปีสร้างตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่4พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเลยเนาะหลวงปู่ย้อยเนี่ยนะคะเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่3แล้วก็จำพรรษาถึง64พรรษาค่ะเป็นพระที่มีความนิยมมากๆเลยนะเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่นะ ผลิตในปีพุทธศักราช 2501 มีความนิยมมากๆเลยหรือท่านใดมีเหรียญของหลวงปู่นะคะก็สามารถทักส่งข้อความมาหาหน่อยได้เลยนะถ่ายรูปให้ชัดๆนะคะแต่วันนี้นะคะหน่อยจะพาทุกท่านนะคะเข้าไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่ย้อยด้านในกันเลยค่ะ อ๋อ นี่ไงหลวงปู่องค์นี้ค่ะที่ว่ามีอายุยาวนานมากกว่า400ปีตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เนี่ยหลวงปู่ หลวงพ่อขาว ค่ะตอนนี้นะคะหน่อยอยู่ที่วัดอัมพวันค่ะแล้วก็ด้านหลังหน่อยนี้นะคะองค์หลวงพ่อขาวค่ะองค์หลวงพ่อขาวเนี่ยนะคะมีอายุยาวนานมากกว่า400ปีเลยเนาะตามประวัติของวัดนะคะเขาบอกว่าหลวงพ่อขาวเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยคนพื้นที่ในอำเภอเสาไห้เนี่ยนะคะเวลาในสมัยอดีตเนาะนานมาแล้วแหละเวลางัวหายควายหาย ตามไม่เจอค่ะก็ต้องมาจุดธูปกับองค์หลวงพ่อนะว่าหลวงพ่อวัวหายควายหายท่านใดมากราบจะได้วัวควายกลับคืนหรือว่าวัวไม่สบายเกิดโรคระบาดนะคะก็จะโรคนั้นก็จะรักษาหายค่ะเป็นที่รู้กันอยู่ในละแวกอำเภอเสาไห้นะคะในช่วงปี 2512 ใช่ไหมคะหลวงปู่ย้อยเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสใครจะมากราบหลวงปู่ย้อยทุกครั้งหลวงปู่จะบอกว่าให้มากราบองค์หลวงพ่อขาวก่อนวิหารของหลวงพ่อขาวเนี่ยอยู่ด้านในนะคะเดินตรงเข้ามาส่วนวิหารของหลวงปู่ย้อยที่มีสรีระสังขารนะคะก็จะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะเวลามากราบหลวงปู่ย้อยอย่าลืมเข้ามากราบหลวงพ่อขาวด้านในด้วยนะคะกราบขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่หน่อยแนะนำนะคะ หน่อยอยู่ตรงข้างๆเทศบาลเสาให้ค่ะและตอนนี้นะคะหน่อยมานี่เลยร้านเกี๊ยวกรอบ โบราณค่ะมีอายุยาวมาก100 กว่าปีอีกแล้วมาที่ไหนก็100 กว่าปีเนาะแล้วก็เป็นวิถีชุมชนมากแล้วก็เมืองสะอาดมากเลยนะเป็นบ้านเก่าๆอ่ะหน่อยมาวันธรรมดาใช่ไหมวันพฤหัสคนเลยน้อยนะคะแต่เสาร์อาทิตย์คนเยอะมากเราไปกินเกี๊ยวด้านในกันดีกว่าปะ ตอนนี้นะคะหน่อยอยู่ที่ร้านเสาพาณิชย์ค่ะร้านนี้นะคะร้านเกี๊ยวอ่ะเปิดมายาวนานกว่า100 ปีอีกแล้วค่ะแล้วก็เกี๊ยวเขานะคะแป้งบางมากๆเลยค่ะวันนี้นะหน่อยสั่งทั้งผัดไทยเกี๊ยวกะเพราเกี๊ยวและก็เกี๊ยวทอดค่ะ แป้งกรอบบางมากเลย บางแบบจริงจังแล้วหน่อยก็ถามว่าทำยังไงเขาบอกว่าตีแป้งบางมากค่ะ เขาใช้การตีแป้งนะ อร่อยอะอยากซื้อกลับกรุงเทพ เดี๋ยวจะถามเขาว่าซื้อกลับกรุงเทพได้หรือเปล่า มันจะเป็นป่นไหมอะ มันอร่อยมากเลยนะ หยุดกินไม่ได้เลยอะ ทำไงดีอะ อร่อย <laughs> ทำไงดีอะ แต่ถ้าน้ำจิ้มใครชอบเผ็ดเติมพริกลงไปเลยนะ เพราะอันนี้เขาไม่เผ็ด ค่ะตอนนี้นะคะหน่อยก็มากราบหลวงพ่อสำเร็จค่ะหลวงพ่อสำเร็จเนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอหนองแคค่ะส่วนใหญ่คนที่อยู่ที่สระบุรีต้องมาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อสำเร็จค่ะเพราะว่าขอแล้วสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะเราไปกราบหลวงพ่อด้านในกันไปค่ะ ดีค่ะพี่แม
สวัสดีค่ะ
วขอแนะนำพี่แมวก่อนนะคะพี่แมวเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ประจำวิหารองค์หลวงพ่อสำเร็จ
ใช่ค่ะ
ก็ตะเกียหน่อยมากราบพระกราบหลวงพ่อขอพรเรียบร้อยแล้วพี่แมวคะแต่หน่อยเห็นว่ามีช่องของเนี่ยจองเจ้าภาพลิเกคืออะไรคะพี่แมวคะ
คือคนมาขอพร
ค่ะ
เราจะมาขอพร ขอพรหลวงพ่อ
ค่ะ
ขอพรสำเร็จแล้วเราอยู่ที่เรา เราจะถวายอะไร
ค่ะ
แต่ว่าสมัยก่อนหลวงพ่อชอบลิเก
ค่ะ อ๋อหลวงพ่อชอบลิเก
หลวงพ่อชอบลิเกชอบนางรำ
ค่ะ
เราก็ จะเป็นงานใหญ่เราก็จะถวายลิเกหนึ่งโรง
หนึ่งโรง
ถวายลิเกหนึ่งโรงหนึ่งเวลา
หนึ่งเวลาเป็นหนึ่งโรงหนึ่งเวลา
ใช่ ใช่ค่ะ
ติดต่อทางห้อง
ติดต่อทางนี้ได้เลย สมมุติว่าเราเสร็จแล้วเราสำเร็จแล้วเราก็บอกหลวงพ่อเราว่า
อ๋อ ค่ะพี่แมว
ลูกจะขอถวายในวันงานประเพณีขึ้น15 ค่ำเดือน12
ค่ะ
ก็จะมาแจ้งความประสงค์กับเราที่นี่ เดี๋ยวทางกรรมการเราก็จะจัดหาลิเกไว้ให้
ค่ะ
ใน15วัน15คืน
อ๋อมีงานประจำปี15วัน15 คืน
15 วัน15 คืน
เอาไอ้ 15ค่ำเดือน12อ่ะ
ใช่ เป็นงานลอยกระทง
คือ งานลอยกระทงจำง่ายๆถ้าเกิด15 ค่ำเดือน 12แล้วไม่เข้าใจก็ในช่วงของลอยกระทงแล้วก็ยาวไปเลย15วัน
เป็นงานลอยกระทง ใช่ วันลอยกระทง ใช่วันลอยกระทงเนี่ยเราจะมีเจ้าภาพใหญ่
อ๋อ ค่ะ
เป็นลิเกลอยฟ้าที่คณะใหญ่
ใหญ่เลยเจ้าภาพใหญ่นั้นเท่าไหร่คะน่ะ
ใช่เขาจะจองทุกปี ประมาณแล้วแต่ลิเกที่เขาหามาราคาลิเกเป็นแสนสองแสน
ค่ะ อ๋อคือเป็นที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ๆดาราดังๆ
ใช่
อ๋อ
อันนั้นคือขอเป็นเจ้าภาพเดี่ยวเลย
อ่า
เป็ นคืนเดียวของเขาเลย
ค่ะ และที่เป็นแบบว่าเล็กๆที่จองที่นี่อะค่ะ
เป็นเล็กๆอย่างนี้ เราก็จะเป็นหนึ่งเวลาเขาเรียกหนึ่งเวลาถวายลิเกหนึ่งเวลาก็กลางวันจะ 5,500 กลางคืนจะ6,000
หนึ่งเวลา ค่ะ ค่ะกลางวัน 5,500 กลาง
แล้วก็จะมีนางรำนางรำจะรำถวายมือต่อหน้าองค์หลวงพ่อ
อืม ค่ะ
รอบละ 300 บางคน
รอบละ 300
บนไว้ขอพรไว้สำเร็จลูกขอถวายลิเกนางรำ3รอบ5 รอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อตาม
7 รอบแล้วแต่
แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่กำลังของเราด้วยเนาะ
แล้วแต่กำลังของเราบางคนก็เป็นร้อยรอบ
ใช่ค่ะ เป็นร้อยรอบก็มีนะ
เป็นร้อยรอบเมื่อจบไปเมื่อวันที่ 8วันละ99รอบ
เออ ค่ะ 99รอบ
ใช่
โอ้โหแสดงว่าสำเร็จสมหวังแต่ต้องสำเร็จสมหวังอยู่แล้วรู้ไหมว่าหน่อยมาในวันเสาร์วันอาทิตย์น่ะแน่นมากคนเยอะจะแปะทองต้องยืนเข้าแถวรอรองเท้าเต็มไปหมด
แต่ละ ใช่ใช่แต่ละเจ้าภาพ คนเยอะมาก
รู้อย่างนี้หน่อยมาวันธรรมดาดีกว่า
วันธรรมดาจะเรื่อยๆ
ใช่ไหมคะ
จะเรื่อยๆจะไม่ค่อย
ได้มีโอกาสคุยกับพี่ๆด้วยที่ดูแลปกติไม่มีเลยนะพี่เขายุ่งมากๆวันนี้เป็นบุญมากเลยนะที่ได้คุยกับพี่
ได้นะ ยุ่งมาก ถ้าเกิดมาเมื่อวานนี้เราก็จะได้มาเห็นบรรยากาศในการแก้บนในการที่เขาสำเร็จมาแต่ละคน
นางรำ อ๋อ มีทุกวันไหมคะ
ไม่มีทุกวัน
จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ก็มีเฉพาะ หมายถึง
แก้บน
แก้บน
เฉพาะวันที่เขาบนไว้
เนี่ยมีทุกวัน สมมุติว่าวันเสาร์อาทิตย์คนมันเยอะบางคนก็จะเฉลี่ยมาวันนี้แต่แก้บนเนี่ยมีทุกวัน
ใช่ อ๋อ
บางคนเราบอกเขาไปแล้วบางคนเขาก็จะเป็นไข่
ค่ะ
เป็นไข่ต้มเป็นผลไม้
อ๋อไข่ต้มใช่ที่กี้เห็นไข่ต้มเป็นแถวๆเลย
ใช่เป็นไข่ต้มเป็นผลไม้หรือว่าจะเป็นพวงมาลัย
ค่ะ
ดอกไม้กำ
อย่างเช่นดอกดาวเรืองเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ใช่แต่ทางเราก็จะแนะนำให้เป็นดอกไม้กำ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าสามารถเอามาใช้ได้เอามาใช้แบบว่า
อ๋อพอแบบพอเอามาถวายเสร็จแล้ว
แล้วก็เอาไปวาง
คนที่จะมาทำบุญก็มาวางแล้วก็หยอดตู้เข้ามูลนิธิของหลวงพ่อ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ทั้งที่นี่มีมูลนิธิหลวงพ่อด้วยเนาะหน่อยเห็นอยู่
ใช่ค่ะที่นี่เป็นมูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ดำเนินงานโดยมีคณะกรรมการเป็นผู้ดูแลค่ะ
เห็นไหม เห็นไหม ก็อย่างเงี้ยค่ะไทยมาสระบุรีนะคะแล้วก็มากราบขอพรหลวงพ่อสำเร็จนะคะ สำเร็จทุกสิ่งทุกประการสมหวังร่ำรวยเฮงๆพี่แมวคะพระรุ่นไหนของหลวงพ่อสำเร็จที่แพงที่สุดคะ
14รุ่นแรกเลย
รุ่นปี14
ใช่ค่ะ ถ้าสมบูรณ์แบบคือเป็นเหรียญก็จะประมาณแสนกว่า
แสนกว่าเห็นไหมคะถ้าเป็นเหรียญของหลวงพ่อสำเร็จนะคะปี 2514 เขาว่าหลักแสนใครมีนี่เตรียมตัวได้เลยนะ
แต่ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นี่เราจะไม่มีชื่อรุ่น
ไม่มีชื่อรุ่น
เราจะเป็นปี
เป็นปีเอาเนาะ
เป็นปีเอา
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้ววันที่1 มกราคมของทุกปีเราจะแจกปฏิทินตามรูปนี้เลยปฏิทิน
ค่ะ อ๋อ
ทุกปี
หน่อยเห็นแล้ว
ออกข่าวทุกช่อง คนมารอรับเป็นเรือนหมื่น เพื่อปฏิทินใบเดียว
ปฏิทินอ๋อปีหน้าอย่าลืมนะคะวันที่ 1นะมาต่อแถวเลยรับปฏิทินหลวงพ่อสำเร็จแล้วคุณจะสำเร็จสุขสมหวังทุกสิ่งทุกประการวันนี้หน่อยขอบคุณพี่แมวมากๆนะคะ
ของหลวงพ่อใบเดียว วันที่1 มกราคมของทุกปี ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะหน่อยอยู่ที่ร้านข้าวต้มสิริโอธนาค่ะเป็นร้านอร่อยร้านนี้หน่อยมาครั้งที่2แล้วนะคะหน่อยมาสระบุรีนะคะหน่อยประทับใจกับข้าวต้มร้านนี้มากๆเลยวันนี้จะพาทีมงานมาทานกันนะคะวันนี้1วันที่สระบุรีสนุกมากเลยสำหรับหน่อยนะคะแล้วก็หน่อยมาปิดจบทริปด้วยร้านข้าวต้มร้านนี้เลยค่ะใช้ร่างลูกน้องแหลกมากๆก็มาแทนคำขอบคุณนะคะเห็นไหมคะเรามากัน4คนนะคะหน่อยทานข้าวต้มกับข้าวละ8อย่างแต่ร้านอาหารร้านนี้นะเมนูแนะนำ ของหน่อยเลยนะคะนี่เลยค่ะหมูกรอบผัดกะเพรานะคะเป็นเมนูแนะนำ อร่อยมาก แล้วก็ไข่ตุ๋นที่เขาแนะนำนะคะหน่อยขอฝากรายการไปกับหน่อยด้วยนะคะหน่อยจะพาทุกท่านนะคะไปกินค่ะพาทุกท่านไปไหว้พระค่ะพาไปเที่ยวค่ะไม่ว่าจะเป็นเชิงมูหรือว่าเป็น แนวประวัติศาสตร์นะคะหน่อยไปได้หมดไปกับหน่อยรับรองทุกท่านไม่เบื่อเลยอย่าลืมนะคะเห็นคลิปหน่อยนะคะอย่าลืมสั่นกระดิ่งกริ๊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 งแล้วก็กด Subscribe ให้หน่อยด้วยนะคะฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะรับรองได้ร้านที่หน่อยแนะนำอร่อยเวอร์วังอลังการอยู่จังหวัดไหนใคร อยู่จังหวัดไหนแนะนำร้านอาหารอร่อยๆมาเลยนะคะหน่อยจะตามไปชิมค่ะแต่วันนี้หิวแล้วขออนุญาตกินก่อนนะ เราจะชิมให้ดูนะ หมูกรอบผัดกะเพรานะ ชิมแล้วนะ ห้ามกลืนน้ำลายนะทุกคน ดูสิความกรอบอะกะเพราก็กรอบมากเลยนะ กรอบมากอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะ พี่น็อตครับ กรอบละลายเลยครับคุณลี่ครับ รอเลยค่ะ กรอบเลยค่ะ แล้วก็ อร่อย